เจ้าหน้าที่ตำรวจสะเดานะคะได้มีการจับกลุ่ม3ชายหญิงที่อำเภอชายแดนสงขลาค่ะได้ใช้รถกระบะขนใบพืชกระท่อมสด 99 กิโลกรัมค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้รับแจ้งว่ามีขบวนการลักลอบขนใบพืชกระท่อมโดยใช้เส้นทางถนนประดังเบซาอำเภอสะเดาแล้วก็ใช้รถยนต์กระบะดัดแปลงนะคะโดยทำช่องลับไว้ซุกซ่อนใบพืชกระท่อมค่ะซึ่งอยู่บริเวณใต้ท้องรถจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจลาดตระเวนตามเส้นทางที่ได้รับแจ้งค่ะ
ค่ะ
เมื่อไปถึงปากทางเข้านะคะก็พบรถยนต์กระบะต้องสงสัยยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีขาวป้ายทะเบียนผ.พึ่งจจาน1075สงขลาจอดอยู่บริเวณริมถนนค่ะก็มีชาย2คนหญิง1คนนั่งอยู่ภายในรถเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงท่าทางมีพิรุธนะคะเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าแสดงตัวค่ะแล้วก็ขอตรวจค้นทราบชื่อคือนายซาอูดีเตะมายออายุ 24 ปีเป็นคนขับค่ะ
ค่ะ
นายมะเยงยะลออายุ 45 ปีแล้วก็นางสาวนูรีดาหลีมะค่ะอายุ 29 ปีค่ะทั้งหมดเป็นชาวอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาจึงได้ขอตรวจค้นรถยนต์ก็พบใบพืชกระท่อมสดห่อด้วยถุงพลาสติกสีใสขาวเป็นมัดๆนะคะซุกซ่อนอยู่ในบริเวณห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าใต้ฝากระโปรงรถค่ะแล้วก็ในช่องลับดัดแปลงใต้กระบะรถยนต์รวมจำนวน
อืม
99 กิโลกรัมค่ะ จึงได้มีการควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.สะเดานะคะพร้อมกับยึดเงินสดได้จำนวน 3,000 บาทและสร้อยคอคล้ายทองคำ1เส้นซึ่งมีน้ำหนัก 7.61 กรัมค่ะที่ใส่ไว้ในกระเป๋าหิ้วสีแดงเนื่องจากว่าทรัพย์สินทั้งหมดสันนิษฐานว่าได้มาจากการค้าใบพืชกระท่อมสดเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้ง3คนก็รับสารภาพนะคะว่าได้ร่วมกันค้าใบพืชกระท่อมสดจริงก็รับซื้อใบพืชกระท่อมสดมาจากริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียค่ะในราคากิโลกรัมละ300 บาทเพื่อที่จะนำไปส่งขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ในราคากิโลกรัมละ500
อืม
บาทค่ะแล้ว วัยรุ่นทั้ง3คนนะคะก็บอกว่าที่ทำแบบนี้ค่ะเพราะว่าอาชีพกรีดยางค่ะช่วงนี้กรีดยางไม่ค่อยได้ค่ะจึงหันมาค้าใบพืชกระท่อมแทนค่ะก็บอกว่าทำมาแล้ว3ครั้งนะคะส่วนรถยนต์ที่ใช้เป็นพาหนะในการลักลอบในการขนใบพืชกระท่อมค่ะก็ได้เช่ามาจากเพื่อนในราคา
อืม
3,000 บาททางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้บันทึกการจับกุมค่ะแล้วก็ควบคุมตัวพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินคดีในข้อกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่5ใบพืชกระท่อมสดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายค่ะ
กรีดยางไม่ได้ก็ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรไปก็แล้วกันเนาะก็จะได้เป็นช่องทางในการหาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ค่ะ ครอบครัว
นะคะถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรก็สำนักงานเกษตรใกล้ๆบ้านท่านเดินเข้าไปสอบถามได้เขาจะมีวิธีการแนะนำแนวทางต่างๆเนี่ยนะคะก็เป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
นะทำในอาชีพสุจริต
จากอาชีพเสริมอาจจะมากลายเป็นอาชีพสุจริตก็ได้อาชีพหลัก
อาชีพหลักเลยทีเดียวนะคะ